นี่ ห้องน้ำตอนนี้ก็
ไหน
นี่ประตูนี่ประตูโบ๊ทอยู่นี่
อ๋อ กูชือเบลคืออะไร ไหนวะ เออหนูจริงเฮียตัวเบลมเลยอ่ะ
เฮ้ยไก่มันเป็นไรอะ นี่ห้องน้ำโบ๊ทต่อต่อออกข้างล่างต่อวาล์วอะไรแล้วข้างล่างตรงนู้น ขี้เกียจเดินออกไปเหนื่อยจังเนี่ยประตูโบ๊ทนี่เห็นปะมีไม้ปิดสังกะสีปิด
เรื่องของ
โบ๊ทกำลังตอกไม้ให้มันติดกันอยู่อะ นี่อยู่ตรงนี้เลย สวยงามเนี่ยในห้องเขาก็รื้อที่นงที่นอนออกหมดแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาก็เก็บมันออกไปแล้ว นี่เขาซื้อนี่มาด้วยนี่คุกกี้ เป๊ปซี่หมดแล้ว เหนื่อยมากเลย เนี่ยหูฟังนี่อวดหูฟังก่อน นี่หูฟัง นี่หูฟังเขามันถอดได้อวดจังวะเนี่ยมันถอดได้เห็นไหม เขาเคยอวดไปแล้วนี่หว่า อวดทำไมอีกรอบวะ <laughs> หรือเปล่าวะจำไม่ได้วะเหมือนอวดไปแล้วเลย เนี่ยมันอยู่ตรงนั้นตรงนั้นนะมันรกไง แล้วเขาก็เก็บทำความสะอาดมันเรียบร้อยเลย เนี่ย ตามลงตามร่องเนี่ยเขาก็ทำความสะอาดมันแล้วอ่ะมันไม่น่าจะมีอีกแล้วล่ะ นี่เขามีไฟหรี่ในห้องด้วยเขาอวดก่อน นี่เปิดต้องทำสวิตช์ แต่ยังไม่ได้ทำนี่ ต้องมีฝ้าแล้วจะสวยมากเลยไฟแบบเนี้ยเห็นไหม แต่ เราเปิดกับคู่กับไฟนี้ มันจะสว่างมากเลย เนี่ย เนี่ยต้องทาสีห้องด้วยจะสวยมากเลย มีตัวอะไรเปล่าวะ นี่ เขานอน เขาเห็นมันอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยสะดุ้งอ่ะ นี่ก็แบบมองหลังคา อันนี้ อันที่ นี่ไม้เซลฟี่อยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวต้องอุดให้หมดเลยตามขอบ เหนื่อยจัง โอเคถ้านั้นเราลงคลิปกัน